เสียงเฮียอะไรวะ
มาแบบ
ก็ว่าเท้าเหนียว
ออโต้แมทด้วย
ออโตเมต
เหนียว
ซ้ายมือ
น้องกูลงไปตาย
ไอ้เหี้ยมันคือไอ้ตัวก่อนร่างชุดไอ้เนี่ย มันคือไอ้ตัวก่อนชุดหมอยผู้ชายอะเสื้อดำอะ พี่ชายกูน่าจะโดนแล้ววะ
อืม
พี่ชายข้างหลังพี่ชายข้างหลังข้างหลังพี่
ทันละประทันละข้างหน้าออโต้แมทข้างหลังนี่
หัวแตก
ออโตเมตไอ้ตัวนี่ตัวก่อนร่างชุดหมอยเสื้อดำ
ชุดเหลืองๆใช่ไหม
มันไม่เหลืองมันดำ
ออโต้แมทอะเจ็บ
ไหนไหนไหนไอ้เหี้ยนี่แหละออโตเมต
นั่นแหละนั่นแหละ สวยออโต้แมทตาย
กูก็ค่อยแทรกซึมอยู่
ลองดูเดี๋ยวว่า
อ้าวกูโดนเองมันยิงกูอยู่ฝั่งกู
ใครยิงวะ อ่ะ what
มันยิงถังแดงระเบิด
เดินอยู่หน้ากูเว้ยอ้อมมา ตายตรง
ตัวผู้ชายใส่หน้ากากเหมือนพี่เอส
โอ้กู โดน โดนสองนัด สามนัดตาย
ตาย